มีปัญหาเกี่ยวกับ สมรรถภาพเสื่อมมีอาการที่ผิดปกติพอหนักเข้าหนักเข้าก็เกิดการทะเลาะกับภรรยาที่บ้าน สวัสดีครับผมชื่อมันละทันจร ปัจจุบันผมทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเมื่อก่อนผมทำงานบริษัทเกี่ยวกับพวกสารเคมีที่เป็นฝุ่นละอองทำมา 20 ปีนะ ก็เลยทำให้ผมมีปัญหาเกี่ยวกับการพักผ่อนเพราะว่าผมต้องเข้ากะตลอด หลังจากที่ผมทำมาได้ 20 ปีผมรู้สึกว่าผมมีปัญหาเกี่ยวกับ สมรรถภาพเสื่อมนะครับทำให้ผม มีอาการที่ผิดปกติในหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การพักผ่อนหรือการ มีปัญหาที่ทำให้เกิดเกี่ยวกับครอบครัวต่างๆพวกนี้ผมก็เริ่มมีปัญหามาตลอดแต่ผมก็ไม่ได้ไปหาหมอนะครับหลังจาก ที่เรา ดูแลตัวเองหรือปฏิบัติตาม ตัวเองมาหลายนานหลายปีก็ไม่มีอะไรดีขึ้น หลังจากนั้นพอหนักเข้าหนักเข้าก็เกิดการ ทะเลาะกับภรรยาที่บ้านว่าเราไปทำอะไรมาจึงทำให้เราเกิดการผิดปกติขนาดนี้ นะครับผมก็เลย ตัดสินใจไปหาหมอนะครับหมอเขาก็ให้คำแนะนำว่า เราพักผ่อนน้อยไหม สูบบุหรี่ดื่มเหล้าไหมหรือมีอาการทางเครียดไหม ต่างๆพวกนี้แต่แล้วผมก็กลับมาผมก็ปฏิบัติตามหมอที่เขาให้คำแนะนำหลังจากนั้นผมก็ได้ พูดคุยกับเพื่อนในวงกลุ่มเดียวกันเขาก็ได้แนะนำว่ามีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการดูแลเรื่องสุขภาพที่เป็นสารสกัดกับละอองเกสรยาอะไร ผมก็เลยได้ศึกษาแล้วก็ไปค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตก็เลยเข้าไปเจอก็เลยลอง ซื้อมาใช้ดูปรากฏว่าผมใช้มาได้1 อาทิตย์ ก็รู้สึกว่ามี ความรู้สึกว่าสุขภาพของเราเริ่มดีขึ้น นะครับเมื่อผมเห็นการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ดีขึ้นผมก็เลยทานมาเรื่อยๆเดือนที่1เดือนที่2หลังจากนั้นก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้ทำให้ครอบครัวของผมหรือภรรยาของผมเขาบอกว่า เธอเริ่มดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วก็หลังจากนั้นผมก็สุขภาพผมก็เริ่มดีขึ้นมาตลอดนะครับหลังจากที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาทำให้ผมมีสุขภาพที่แข็งแรง ร่างกายของผมสมรรถภาพต่างๆของผมกลับมาทำงานได้เป็นปกติ หลังจากนั้นผมก็ได้ ปฏิบัติต่างๆ พร้อมกับคำแนะนำของหมอมาตลอด จึงทำให้ผม ไม่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพมาจนถึงปัจจุบันนี้ สุดท้ายนี้อยากจะฝากถึงเพื่อนชายที่มีลักษณะหรือมีสุขภาพที่มีปัญหาเหมือนผม หรือ ที่คนที่ยังไม่เป็นอยากจะให้รักษาสุขภาพ ไม่จะได้ไม่ส่งผลกระทบกับครอบครัว และก็อยากจะให้ ดูแลเรื่องสุขภาพสุขภาพนั้นสำคัญที่สุดครับ